กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับจ๋าพากินอีกแล้วจ้า มา มา มาแซ่บอีกแล้วจ้า ตำข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ได้หน่อไม้ต้มแล้วก็ผักบุ้งเด้อจ้า ลวกใส่จ้าพี่น้อง ป๊าด เผ็ดแฮง เผ็ด เผ็ด แล้วก็ผักกระถินแก่หน้าบ้านคือเก่าจ้าพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาหาแนวแซ่บแนวนัวใส่นำกันจ้าพี่น้อง เอาตำข้าวปุ้นมาฝากมาต้อนจ้า โอ้ย สูบเสียงพากไปน้ำลายก็แตกไปจ้า หน่อไม้ต้มก็แซ่บๆ หวานๆ พี่น้อง ผักเกษตรก็แก่ๆ บาด อุ้ย ผักกระถินแก่ๆ ผักบุ้งลวกแซ่บๆ หวานๆ อุ้ย เข้ากันเบิดทุกอย่างจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่มีว่าสิบ่แซ่บค่ะ คนสิน้อยไปหน้า ใหญ่ไปหน้าจ้า <laughs> โอ้ย เมื่อวานก็เม้ามอยซอยแตกค่ะ เรื่องลงทะเบียน รับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตเด้อพี่น้องเด้อ รับเงินหมื่นกันจ้ะ โอ้ย บ้านแตกบ้านเพิงค่ะพี่น้อง เทื่อสิลงแล้วจ้าละวันวิ่งหัว ลงให้ครอบครัว พี่ป้าน้าอา อีแม่อีพ่อ ลงให้กันเบิดทุกคนค่ะ ก็โซเลโซงเซงโซงเซงกันจ้ะ กินข้าวแลงก็เม้ามอยเม้ามอยกัน บุ้ย ว่ามันสิตีสิฆ่ากัน โซกันไปโซกันมาจ้ะ อีหล่าก็กินไปนำเว้าไปนำพุ้นน่ะ โซหน้าโซหลังค่ะพี่น้อง แซ่บบักอย่างคักจ้า พี่น้องได้หยังน้อกินข้าวแลงจ้า มาเด้อ มาเด้อ เอามาตุ้มมาโฮมกันแซ่บๆ นัวๆ กับจ๋าพากินค่ะ พี่น้องจ๋า ลงทะเบียนกันเรียบร้อยกันทุกคนเนาะจ้าเนาะ หุมใส่ หุมใส่พุ้นน่ะ นึกพากไปก็น้ำลายแตกเด้อพี่น้อง พุ้น แซ่บหลาย หน่อไม้ก็หวานจ้วยจ้วยค่ะพี่น้อง ตำข้าวปุ้นก็เผ็ดๆ นัวๆ โอ้ย สมาโพดมานายก็ยังว่า หายลง หายลง กินยามใดก็บ่อิ่ม กินตั้งเป็นชั่วโมงก็บ่อิ่มพี่น้อง คันได้กินนำเว้านำจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าพากินเด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้จ้า ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญเด้อจ้า สวัสดีจ้า